โอเคกูเกิล วันนี้วันอะไร
ขณะนี้เป็นวันพุธที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอเคกูเกิล วันนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาในกรุงเทพมหานคร
โอเคกูเกิล ตอนนี้ที่อำเภอบ้านโป่งอุณหภูมิเท่าไหร่
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาในอำเภอบ้านโป่ง
โอเคกูเกิล วันนี้จะมีฝนตกไหม
ไม่นะ ฝนไม่ได้ตกในอำเภอบ้านโป่ง อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาและมีเมฆมาก
โอเคกูเกิล วันนี้พอมีเลขเด็ดๆไหม
ชอบทุกเลขเลย ทุกตัวนำความโชคดีค่ะ
โอเคกูเกิล ขอเลขเด็ดหน่อย
งวดนี้เบอร์สามมาแรง ส่วนเบอร์ศูนย์ดับแน่นอน หากคุณไม่เชื่อ คุณลองเปิดพัดลมดูสิคะ
โอเคกูเกิล เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
ได้เลย ฟังเพลงใน Spotify ได้เลย
My Mona Lisa, baby, my masterpiece, babe. When I'm in pieces, baby, you give me peace of mind. You tell me we'll be fine. You always get me right when it's dark. You're my light. Baby, that's why I need you on the regular. And if it wasn't, you know it would never work.
โอ เคกูเกิล ขอเพลงไทย
มีเพียงสมาชิก Spotify Premium เท่านั้นที่เลือกเพลงได้ ลองฟังสถานีเพลงไทยนี้ของ Spotify ดู
นี่คือพรรคเขียว มีดอเดี่ยวเป็นรัฐมนตรี